เราอยากมาซื่อๆนี่แหละเนาะเป็นลูก7 โมงเองเมื่อวานก็ยังบ่ไปส่งบักเก้า
จ้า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 
ทุกมื้อกับบักเก้าก็เราไปส่งเนาะ
มื้อเราอยากมามื้อเราบ่อยากมาเราก็นอนเฉยอยู่
เมื่อวานก็ยังให้ข่อยไปส่งบักเก้าก็ได้แล้วมาส่งร้านได้ข่อยสิลงไปใส่มอง
ไปมาไป
อิหยัง ฮะ มองอยู่กลางทางหน้านะเต็ง
แม่น
แล้วก็จามแล้วก็จะมาล่างนี่แล้วก็จะขึ้นมานี่
แม่นเราถอดออกหมดแล้ว
ขึ้นยางเมื่อนั่นน่ะ แล้วล่างแล้วก็จะขึ้นนี่ยางขึ้นเมื่อหารถนั่นล่ะ
กูมองเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวได้มาเบิ่งนาฬิกา7 โมงกว่าแล้วก็ยังบ่มาปกติต้องไปส่งบักหำนะ เราออกมาน่ะ6 โมงถึงอันมื้อเช้านั่นแล้วว่าลูกแม่เอ้ยไปนึ่งข้าวอัน เราเก็บมองเก็บหยังไว้เทิงก้อนอันนั้นแล้วเบิดแล้วนะมองเรากับอันกระปุกน้ำแล้วนะเรามาจมอยู่นี่น้ำเพียงคนหนาแข้งนี่นะ นะขี้ดินก็แนมเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ เราจมอยู่ในนี่เราจมนะ
อ๋อ
แต่ว่าทางฝุ่นก็ยังว่าน้ำมันเลิกอันนี้มันอยู่นี่
เพิ่นไอ้มากับไผครับ
ผู้เดียวแล้วแล้วเมื่อมายามเบ็ดแต่ยามมองแล้วนะคนเดียวแล้ว มีไฟมาน้ำแล้วมามื้อเช้าวัง6 โมงกว่านี่นะ
อ๋อครับ
ว่าขึ้น เห็นว่า7 โมงครึ่งแล้วบ่เห็นละเมื่อก็เลยลงมานำ
เจ้าบ่ครับมานำ
แม่นมานำเลยเห็นแต่เกิบกับรถเอิ้นหาบ่เห็นก็เลยเห็นแต่นี่ ก็ไปเอิ้นร้านมัดมามันถลนกระแพมานะเบิ่งนำ
เพิ่นจมอยู่หม้องใดครับ
นี่ค่ะอยู่นี่ซ้ำว่าบ่จมนะซ้ำว่ามือค้ำขี้ต้มไว้อยู่ซ้ำนี่
อ๋อ
นี่นะน้ำนี่แนมเห็นดินอยู่นี่ตื้นๆอยู่นี่นะ
อ๋อ สาเหตุนี่คาดว่าตะคริวบ่ครับหรือแนวใด
จังว่าเพิ่นก็มีโรคประจำหลายโตหลายอย่างเนาะโรคหัวใจโรคหยังก็มีความดันเบาหวานหลายแนวนะ
อ๋อครับ ครับ
เขาก็บ่จักนะ
ครับผม
ก็มอบศพให้ญาติไปดำเนินการตามประเพณีโอเคครับ
สาเหตุที่เสียชีวิต
ก็ น่าจะเป็นโรคประจำตัว
ที่ทำให้จมน้ำนะครับ
น้ำก็ตื้นๆครับไม่เป็นไรแล้วครับ เพราะว่าแกน่าจะเป็นโรควูบ ตะคริว แกมี 4-5โรคประจำตัว
อ๋อ
เบาหวานความดันโรคหัวใจรุนแรงชนิดต้องจี้ ต้องพบแพทย์ตามระยะเวลาครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มาตามตอน7 โมงครึ่งให้ได้ไอ้เอฟถ่ายก็ได้
30 นาทีเองบอก
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ชั่วโมงครึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
มานำหาน่ะตอน7 โมงครึ่งค่ะ มาเอิ้นหาเพิ่นน่ะ ให้เอฟถ่ายก็ส่งต่อก็ได้
ก็เห็นนอนอยู่ภูลอยแล้ว แต่เพิ่นมีโรคประจำตัวหลายโรค
โรคอะไรคะ
โรคความดัน โรค
เบาหวานความดันหัวใจค่ะเก้า
เบาหวานความดันหัวใจเกาต์ หัวใจอะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
เดี๋ยวอัน
ย่างลงไปนะแม่ ไป ย่างนำที่เลย
ไปบ่ได้ช่วยขึ้นเพิ่นพูด
อืม